ถ่ายหนุ่มร้านพิซซ่าให้ดูค่ะ พิซซ่าเตาถ่านนะคะ เขาทำแป้งสดนะคะทำแป้งสดแล้วก็ ตีแล้วก็ใส่หน้าแล้วเอาเข้าเตาอบค่ะ เตาอบแบบที่เป็นถ่านนะคะ บรรยากาศบาร์ริมน้ำที่เรามาดินเนอร์นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะ บรรยากาศตอนกลางคืน บาร์น้ำค่ะ บาร์เปิด ฝั่งนี้จะวุ่นวายค่ะ หนุ่มคนนี้ล้อหล่อ เนี่ย หนุ่มขายเครื่องดื่ม เดี๋ยวจะพาสำรวจโลกค่ะ หาคนหล่อๆก่อน โอ้โห คนนี้ก็งานดี เดี๋ยวจะพาไปถ่ายชมบรรยากาศนะคะ แม่น้ำยาร่าค่ะ โอ้โห ตรงนี้นอนได้แบบนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้สำหรับ 18 บวก